มีแค่ครึ่งหนึ่งของปกติแต่เราจะใช้เสียงของเรานมัสการพระเจ้าเอเมนไหมครับ
อาเมน
เราจะไม่ให้เสียงผมเท่านั้นที่จะนำพี่น้องแต่พี่น้องจะนำผมด้วยเอเมนไหมครับ
อาเมน
ครับอย่าให้มีแต่เสียงผมนะครับอยากให้พี่น้องร่วมกันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันเพราะวันนี้เราเข้ามาเฝ้าพระเจ้าของเราเราอยากจะสัมผัสถึงความรักของพระเจ้า ขอพี่น้องยืนขึ้นครับเราจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าด้วยกัน ให้พระองค์เป็นหนึ่ง
ข้าเข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญนมัส การ
ขอให้ข้าได้พบพระองค์
ขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิตของข้า
เราจะร้องอีกรอบหนึ่งสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน ข้าเข้ามาเฝ้าพระองค์
ข้า เข้ามา เฝ้าพระเจ้า อยากจะสัมผัส ความรักของพระองค์ โปรดนำข้าใกล้ ชิดพระองค์ ข้าอยากสรรเสริญ นมัส การ ขอให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า ขอให้ข้าได้พบพระองค์ ได้ยินเสียงพระองค์ ได้มาถึงบัลลังก์การสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พ พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า
บอกกับพระองค์ว่าขอให้ข้าได้พบพระองค์สรรเสริญพระเจ้า
ให้ข้าได้พบพระองค์ได้ยินเสียงพระองค์ได้มาถึงบัลลังก์กับสรรเสริญ ขอให้ข้าได้รักพระองค์ด้วยสิ้นสุดหัวใจ ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า
ให้พระองค์เป็นหนึ่งเป็นเจ้าชีวิตของเราทั้งหลาย
ให้พระองค์เป็นหนึ่ง เป็นเจ้าชีวิต ของข้า
พี่น้องยกเสียงของเราขึ้นอธิษฐานกับพระเจ้า บอกกับพระเจ้าด้วยบทเพลงนี้
พระบิดาเจ้าสรรเสริ
ว่าเราทั้งหลายอยากจะพบพระองค์อยากจะพบกับความรักของพระองค์ฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า
ญ
ขอบพระคุณพระเจ้าที่พระองค์ทรงนำเราเข้ามาเฝ้าพระองค์ในเช้าวันนี้
พระนามของ พระบิดาเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ พระเจ้าเราสรรเสริญพระองค์
ข้าแต่พระบิดาเจ้า
ให้พระองค์เป็นหนึ่งในชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลาย
เราเข้ามาด้วยใจที่กระหายหาความรักของพระองค์
โอ้
เราเข้ามาด้วยใจที่กระหายหาพระสุรเสียงของพระเจ้า
พระเจ้าเราขอบพระคุณ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระองค์
ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอตรัสในจิตใจของเราทั้งหลาย
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระองค์
ขอบอกกับเราทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้า
ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระองค์
ว่าเราควรจะทำอย่างไรเพื่อที่จะสรรเสริญและยกย่องพระนามพระองค์เพื่อที่จะยกย่องในความบริสุทธิ์ของพระเจ้า
ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณ ของพระองค์ ฮาเลลูยาพระบิดาเจ้าสรรเสริญพระนามของพระองค์
ยกย่องในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าและยิ่งกว่านั้นขอประทานความเชื่อ
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระองค์ ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนาม
มากขึ้นทุกวันทุกวันให้กับข้าพระองค์ทั้งหลาย
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของ
ขอทรงสถิตอยู่กับข้าพระองค์ทั้งหลาย
ฮาเลลูยาสรรเสริญพระนามของพระองค์
เหมือนกับที่พระองค์ทรงสถิตอยู่กับบรรพบุรุษของข้าพระองค์ทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นกษัตริย์ดาวิดไม่ว่าจะเป็นซามูเอลข้าแต่พระบิดาเจ้าขอพระเจ้าครอบครองเราทั้งหลายขอพระเจ้าทรงนำชีวิตของเราทั้งหลายด้วยเถิดพระองค์เจ้าข้าและวันนี้ที่เราจะได้รับการสรรเสริญที่พระองค์จะได้รับการสรรเสริญจากพวกเราข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญและขอบคุณพระเจ้าและมอบให้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า
ฮาเลลูยาฮาเลลู ยา
อาเมน อาเมนขอบคุณพระเจ้า ข้าแต่เทวชีพทั้งหลาย จงถวายแด่พระเยโฮวาห์เถิด จงถวายพระสิริและพระกำลังแด่พระเจ้าจงถวายพระสิริซึ่งควรแก่พระนามของพระองค์แด่พระเจ้า จงประดับกายด้วยเครื่องบริสุทธิ์นมัสการพระเจ้าพระสุรเสียงของพระเจ้าอยู่เหนือน้ำพระเจ้าทรงแห่งพระสิริทรงคะนองเสียงคือพระเจ้าเหนือน้ำทั้งหลายพระสุรเสียงของพระเจ้าทรงฤทธานุภาพพระสุรเสียงของพระเจ้าเต็มด้วยความสูงส่งพระสุรเสียงของพระเจ้าหักต้นสนสีดาพระเจ้าทรงฟาดต้นสนสีดาแห่งเลบานอนพระองค์ทรงกระทำให้เลบานอนกระโดดเหมือนลูกวัว และสิริออนเหมือนวัวกระทิงหนุ่มพระสุรเสียงของพระเจ้าแวบออกมาเป็นเปลวเพลิงพระสุรเสียงของพระเจ้าลั่นถิ่นทุรกันดารพระเจ้าทรงลั่นป่าดงแห่งเมืองเขาเดชเมืองขาเดชพระสุรเสียงของพระเจ้ากระทำให้กวางตัวเมียตกลูก และทำให้ป่าตรงโหรงเหรง และในพระวิหารของพระเจ้าทุกคนร้องว่าพระสิริพระเจ้าประทับเหนือน้ำท่วมพระเจ้าประทับเป็นพระราชาเป็นนิจขอพระเจ้าประทานพระกำลังแก่ประชากรของพระองค์ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรแก่ประชากรของพระองค์ให้มีสันติภาพเอเมนเราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันให้พระเจ้าที่จะเผาผลาญจิตใจของเราเผาผลาญจิตวิญญาณของเราหล่อหลอมจิตวิญญาณของเราเพื่อสรรเสริญนมัสการพระเจ้าทุกวันทุกวันสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันครับ
ใจของข้า เรา ร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานให้มีวันสุขไปเป็นไฟที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุด โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า ดวงใจของข้า เรามาร้อนรนเต็มล้นด้วยไฟแห่งพระวิญญาณที่ทรงประทานให้มีวันสุขไปเป็นไฟที่มีฤทธิ์ไม่สิ้นสุด
สรรเสริญพระเจ้าโอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
โอ้ฮาเลลูยา
โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลู ยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า โอ้ฮาเลลูยา โอ้ฮาเลลูยาสรรเสริญพระผู้เป็นเจ้า
ชูใจของเราเพื่อสรรเสริญพระเจ้า
ชูใจของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 ดวงเราเพลงเราเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูชีวิตของเรา
ชูชีวิตคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 จนน้องใจเราเป็นสรรเสริญพระองค์
ชูวิญญาณ
ชูวิญญาณคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 จนน้องใจเราเป็นสรรเสริญพระองค์
ชูเสียงของเราสรรเสริญพระเจ้า
ชูเสียงของเราคือสรรเสริญพระเจ้า ชูเสียงของคุณคือสรรเสริญพระเจ้ ชูเสียงของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูมือชูมือ
ชูมือของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูใจ
ชูใจของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูใจของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูใจของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูชีวิตของคุณ
ชูชีวิตคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูวิญญาณคุณ
ชูวิญญาณคุณคือสรรเสริญพระเจ้า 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 จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูเสียงของคุณ
ชูเสียงของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูเสียงของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูเสียงของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
ชูมือของเราสรรเสริญพระเจ้า
ชูมือของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูมือของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า
ชูมือของคุณคือสรรเสริญพระเจ้า จงน้อมใจร้องเพลงสรรเสริญพระองค์
โดยพระเจ้าเราจะมีกำลัง
พระเจ้า พวกเราจะมีกำลังพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราหัวเราะด้วยเพลงแห่งความดีใจ จอมยุทธา ชัยชนะ พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทยโดยพระ ที่ได้ทำลายศัตรูโอ้ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจะมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราหัวเราะด้วยเพลงแห่งความดีใจ จอมโยธา พระเจ้าเป็นผู้ครอบครองและทรงให้เราเป็นไทยโดยพระคำ
ที่ได้ทำลายศัตรู
ชาวโลกจงสรรเสริญว่าโดยพระเจ้า พวกเราจะมีกำลังโดยพระองค์ศัตรูนั้นต้องล้มลงพวกเราหัวเราะด้วยเพลงแห่งความดีใจ จอมโยธา
จอมโยธา
จอมโยธา จอมโยธา เฮ้ โอ้พระเจ้าพระเจ้าของเราฮาเลลูยาพระบิดาเจ้า
ขอบคุณพระเจ้าเราได้รับกำลังที่มาจากพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้าขอประทานความกล้าหาญให้กับเราเหมือนกษัตริย์ดาวิดที่ได้รับความกล้าหาญนั้นมาจากพระเจ้ากษัตริย์ดาวิดเชื่อว่าพระเจ้าสถิตอยู่กับเขาเขาไม่กลัวแม้โกลิอาทจะเป็นคนที่ตัวใหญ่มากแค่ไหนจะมีประสบการณ์ในการรบมากแค่ไหนข้าแต่พระบิดาเจ้าวันนั้นเขาออกไปสู้รบกับโกลิอาทเขาบอกกับทุกคนว่าโกลิอาทเป็นเพียงสัตว์ดุร้ายตัวหนึ่งเท่านั้นข้าแต่พระบิดาเจ้าให้เรามั่นใจเช่นนี้กับพระเจ้าของเราพระเจ้าทรงฤทธานุภาพขอบพระคุณพระเจ้าเอเมนเอเมนขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระเจ้า ฮาเลลูยาขอบคุณพระเจ้า เราจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันด้วยบทเพลงรักแท้ เราจะให้พระคุณและความรักของพระเจ้า เข้ามาในชีวิตของเรา เข้ามาในครอบครัวของเรา เข้ามาในครอบครัวใหญ่ของเราในคริสตจักรแห่งนี้ ร้องกับพระองค์ด้วยกันสรรเสริญพระเจ้า
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
เอเมนพระคุณความรักของพระองค์
ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้น มันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงซื่อตลอดเวลา ทรงไม่เคยซ้ำเติมหัวใจที่ฉันตรง และไม่ดับแสงเทียนที่สั่นไหวเรียน ความรักนั้นมันคงตราบนิรันดร์ ไม่ทำให้เสียใจ ทรงซื่อตลอดเวลา
ด้วยรักของพระองค์
ความรัก ที่ทรงยอมพลีชน และ ฟื้นคืนพระชนม์ คือองค์พระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจของมารหรือ พลังเวลาใดๆไม่อาจฝืนทำลายความรักแท้ ในองค์พระเยซู
เราจะร้องบทเพลงนี้อีกครั้งหนึ่งสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันความรักแท้ของพระองค์
ด้วยพระคุณและความรักของพระบิดา
ขอบพระคุณพระเจ้าพระองค์ทรงประทานพระบุตรของพระองค์
ทำให้ข้าร้องสรรเสริญนมัสการ ความรักนั้ กมั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา
พระองค์ไม่เคยซ้ำเติมชีวิตของเรา
ซ้ำเติมหัวใจที่ฉัน
พระองค์ทรงรักษาบาดแผลที่เราเจ็บอยู่นั้น
ไม่ดับแสงเทียนที่สร้างไว้เรียบเรียง ความรักนั้น มั่นคงตราบนิรันดร์ไม่ทำให้เสียใจ ทรงสัตย์ซื่อตลอดเวลา ว่าพระเจ้า ที่ทรงยอมพลีพระชนม์และฟื้นคืนพระชนมกายคือพระเยซู ความรักแท้กลับคืนหัวใจชีวิตนี้ ไม่ว่าอำนาจความตายหรือพลังฤทธิ์อำนาจใดๆไม่อาจฟื้นทำลาย ความแท้ ในพระเยซู
บอกกับพระองค์ว่าความรักแท้ของพระองค์
ความรักแท้
เอเมน นี่คือความรักแท้ของพระองค์ที่ทรงยอมพลีพระชนม์ของพระองค์บนไม้กางเขนให้เราทั้งหลาย ขอบพระคุณพระเจ้า เราได้รับชีวิตนิรันดร์ก็เพราะพระองค์ พระองค์ทรงยอมทนทุกข์มากมายในชีวิตของพระองค์ พระองค์ทรงถูกเขาดูถูก พระองค์ทรงถูกเขาเฆี่ยนตีข้าแต่พระบิดาเจ้า แต่พระองค์ก็ทรงยอมเพื่อเราทั้งหลายจะได้รับความรอดเพื่อความบาปนั้นจะถูกลบไปจากชีวิตของเรา สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้า สรรเสริญพระเจ้าให้เราอธิษฐานกับพระเจ้าด้วยกัน สำนึกในพระคุณและความรักของพระเจ้าด้วยกัน ข้าแต่พระบิดาเจ้าพระบิดาผู้ทรงสถิตในสวรรค์ ขอบพระคุณความรักของพระองค์ที่ทรงยอมส่งพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เข้ามาในโลกนี้ และประทานความรอดให้กับเราผ่านทางความตายของพระเยซูคริสต์ผ่านทางการพลีพระชนม์ของพระองค์ผ่านทางการทนทุกข์ทรมานของพระองค์แม้ว่าถ้วยนี้จะเป็นถ้วยที่ลำบากสำหรับพระองค์แต่พระองค์ก็ตำหนิกับคนที่บอกว่า อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้นกับพระองค์แต่นั่นคือแผนการของพระเจ้าที่จะให้เราทั้งหลายได้รับความรอดที่มาจากพระองค์พระองค์ทรงยอมพระองค์ทรงถูกเขาโบยตีพระองค์ทรงถูกเขาดูถูกข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญพระเจ้าสรรเสริญพระเจ้าจนในที่สุดพระองค์ก็ทำสำเร็จพระองค์บอกร้องออกมาว่าสำเร็จแล้วสำเร็จแล้วนั่นคือการประทานความรักที่ยิ่งใหญ่ให้กับเราทั้งหลายสรรเสริญขอบคุณพระเจ้า สรรเสริญและขอบคุณพระเจ้า เอเมน เอเมนขอบคุณพระเจ้า พี่น้องเราได้รับความรักจากพระเจ้า ผ่านทางพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ ให้เราเชื่อมั่นในพระเจ้า เชื่อมั่นในพระองค์ว่าเราจะสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้าโดยฤทธานุภาพที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์ไม่มีสิ่งไหนที่เกินฤทธานุภาพของพระเจ้าไม่มีสิ่งไหนที่เกินความรักของพระเจ้าเราจะร้องบทเพลงนี้ย้ำความเชื่อของเราว่าเราจะเผชิญทุกสิ่งได้โดยพระองค์อย่าให้เราทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆแต่มอบทุกสิ่งไว้กับพระเจ้า
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆไว้พระองค์
เอเมนขอฝากไว้กับพระองค์
อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอพระองค์ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมายจะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา
อย่าทุกข์ร้อนกับสิ่งใดๆ
อย่าทุกข์ร้อนในสิ่งใดๆฝากเอาไว้ในพระองค์ อธิษฐานวิงวอนทุกอย่างด้วยใจขอพระองค์ พระเยซู จะทรงประทานสันติสุขมากมายจะคอยคุ้มครองใจของข้า ทุกวันทุกเวลา ข้าพระชนทุกสิ่ง ด้วยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าพระชนทุกทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าพระชนทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ
บอกกับพระองค์ว่าข้าผจญทุกสิ่งด้วยพระองค์
ข้าพระชนทุกสิ่ง ด้วยพระองค์ผู้เสริมกำลัง ข้าพระชนทุกอย่างด้วยความหวังในทางพระองค์ ข้าพระชนทุกสิ่ง จะดีจะร้ายเท่าใด ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เส
ข้ายินดีและสุขใจในทางพระองค์เสมอ ข้ายินดีและสุขใจ ในทางพระองค์เสมอ พี่น้องให้เราใช้เวลานี้อธิษฐานกับพระเจ้า มอบความกังวลทุกอย่างไว้กับพระเจ้า มอบสิ่งต่างๆไม่ว่าจะดีจะร้ายให้อยู่ในทางของพระองค์ให้อยู่ในการควบคุมของพระเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าพระองค์สรรเสริญและขอบพระคุณพระเจ้า ข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์ ในทุกๆทางที่เราเดินไปนั้น ถึงแม้จะมีอันตรายอยู่บ้างแต่พระเจ้าไม่เคยให้เราได้สัมผัสถึงอันตรายนั้น พระเจ้าทรงคุ้มครองเราพระองค์ทรงปกป้องเราไม่เพียงแต่ร่างกายเราเท่านั้นแต่ปกป้องจิตวิญญาณของเราด้วยข้าแต่พระบิดาเจ้า และเมื่อเราอ่อนแอลง คือพระองค์เท่านั้นที่เสริมกำลังเราขึ้นมาใหม่ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าเราสามารถเผชิญทุกสิ่งได้โดยกำลังที่มาจากพระเจ้า ขอประทานความยำเกรงพระเจ้าให้กับเราทั้งหลายทุกๆคนเพราะความยำเกรงพระเจ้านั้นคือสติปัญญาที่มาจากพระองค์นั่นเองข้าแต่พระบิดาเจ้า ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอประทานใจถ่อมให้กับข้าพระองค์ทั้งหลายเพื่อข้าพระองค์ทั้งหลายจะถ่อมตัวลงแต่พระนามของพระองค์จะถูกยกขึ้นฮาเลลูยาสรรเสริญพระเจ้า ฤทธานุภาพของพระเจ้าจะถูกยกขึ้นพระสิริจะเป็นของพระองค์ความสง่างามจะเป็นของพระองค์ข้าแต่พระบิดาเจ้าขอบพระคุณพระเจ้าขอบพระคุณพระองค์ขอรับเกียรติและรับการสรรเสริญจากข้าพระองค์ทั้งหลาย ข้าแต่พระบิดาเจ้าไม่เพียงแต่ในวันอาทิตย์หรือวันนี้เท่านั้นแต่ทุกๆวันเราจะสรรเสริญและยกย่องพระนามพระองค์เราจะใกล้ชิดพระองค์ด้วยพระคำของพระองค์เราจะใกล้ชิดพระองค์ด้วยการอธิษฐานข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญและขอมอบชีวิตของข้าพระองค์และพี่น้องของข้าพระองค์ไว้ในพระอันทรงฤทธิ์ของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอเชิญพี่น้องนั่งลงครับ